สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ เปิดราคา ยกคอกอีกแล้วครับพี่น้องครับ นะฮะวันนี้ทั้งหมด6ตัว พี่น้องครับแต่ตัวที่6เนี่ย ถือซะว่าเป็นของแถมไปพี่น้องครับเดี๋ยวจะไล่เลียงให้ดู ทีละตัวทีละตัวนะครับนะว่าเนื้อตัววัวเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม พิกัดวัวอยู่ที่ ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับเบอร์โทรติดต่อ ตามที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับผมวันนี้ทางเจ้าของวัว มอบหมายหน้าที่ให้พูดจาภาษาวัว เป็นสื่อกลางให้พี่น้องครับนะฮะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปดูใกล้ๆกันครับผม เอาละครับ สาเหตุที่จะขายนะฮะก็ เนื่องจากว่า ทางเจ้าของวัวนะครับผมอยากจะ ปล่อยชุดนี้ออกนะครับแล้วก็จะปรับปรุงพื้นที่ ใหม่ตรงนี้ทั้งหมดเลยเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมพี่น้องครับ เห็นบอกว่าจะ ปรับปรุงใหม่รีโนเวทใหม่นะฮะก็เลยจะเอาชุดนี้ครับผมไปทำทุนในเรื่องของ การปรับปรุงพื้นที่นะครับเพราะว่า น้ำหน้าฝนเนี่ยขึ้นมาตรงนี้เนี่ยคือแบบท่วมไปเลยนะครับก็ต้องย้ายชุดนี้ออกไปก่อนเสร็จแล้วก็ถมดินทำคอกทำฟาร์มใหม่ดีๆแล้วก็จะหาชุดใหม่เข้ามาเลี้ยงนะครับผมนี่คือเหตุผลนะครับผมวัวทุกตัวไม่มีปัญหาอะไรนะครับยืนยันได้เลยนะครับผม เอาละครับผมจะเริ่มจาก แม่ลูกก่อนนะฮะ แม่ลูกที่เห็นอยู่ตรงหน้ากล้องนะพี่น้องนะฮะลูกชายเป็นลูกตัว เมียครับผมเป็นลูกตัวเมียนะครับเป็นลูกของมาทาดอร์พี่น้องครับมีใบมีหลอดนะฮะตัวนี้ นะครับแม่ของเขาคือตัวนี้ฮะพี่น้องครับที่มีเชือกผูกอยู่ที่สะพายเนี่ยนะครับนะฮะนี่คือคู่ที่หนึ่งเป็นแม่ลูกกันมีลูกตัวแรก นะครับผม เป็นลูกตัวแรกนะฮะอายุประมาณ3 เดือนเท่านั้นเองนะฮะลูกสาวของมาทาดอร์มีใบมีหลอดนะครับผม ตัวถัดมา เป็นแม่เทาโบ๊ทแม่นี้นะฮะใหญ่ที่สุดเลยตัวนี้ส่วนสูง135บวกได้เลยเนี่ยแหละครับแม่เทาโบ๊ทตัวนี้นะฮะเนี่ยฮะใหญ่ๆหนาๆอย่างเงี้ยนะครับพี่น้องครับ เป็นวัวสาวนะครับผม รู้สึกจะสัตว์แล้วด้วยพี่น้องไล่โคมตัวอื่นแล้วด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นวัวสาวนะครับพี่น้องครับเป็นวัวสาวนะครับผมอายุ ประมาณ2 ปีนะครับเต็มที่ไม่เกินนั้นนะฮะ ถัดมานะครับเป็นสาว10 เดือนอีก2ตัวนี่ครับแม่เทาแม่ขาวเนี่ยฮะ อายุประมาณ10 เดือน พี่น้องครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณเมตร15ถึงเมตร20ได้ นะฮะแม่นี้อายุ10 เดือนนะครับรูปร่างโครงสร้างดีเลยทีเดียวพี่น้องครับสายพัฒนาทำแม่บล็อกแม่พันธุ์นะฮะน่าเก็บมากๆครับผมวัวชุดนี้นะฮะถัดมา เป็นแม่โบ๊ทอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เลย อายุไล่เลี่ยกันนะครับประมาณ10 เดือนนะฮะ เป็นวัวตัวเมียทั้งหมดนะครับผม ตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวเล็กที่ท่านเจ้าของฟาร์มเนี่ยไปเก็บมาเลี้ยงเพราะว่าแม่ของเขาเสียชีวิตนะฮะตัวนั้นนะครับตัวเล็กๆนั่นนะครับ ถือว่าเป็นของแถมไปวันนี้นะครับผม เนื้อตัว รูปร่าง เป็นยังไง ราคาแยกประมาณไหนเดี๋ยววันนี้พูดจาภาษาวัวจะลองกะให้พี่น้องได้ดูคร่าวๆนะครับผมไอ้แม่ใหญ่2แม่เนี้ยพี่น้องนะฮะเนี่ยนะครับคู่เนี้ยสูงประมาณ135ถึง140นะครับ เนี่ยฮะ เห็นชัดๆเลยนะครับนี่ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ถ้าราคาแยกผมตีต่ำๆไว้ 30,000 พี่น้อง นะฮะผมตีให้ต่ำๆเลย 30,000 ต่อตัวนะครับ นะฮะแต่ ถ้าเกิด จังหวะดีๆโอกาสเหมาะๆมี 35,000 ขายได้พี่น้องราคาแยกนะแต่วันนี้ ราคานี้ราคาแยกไม่ขายพี่น้องครับขายเหมาขายยกนะฮะ แล้วก็สาวน้อย2ตัวเนี่ยที่อยู่หน้ากล้องเนี่ยพี่น้อง มี 24,000 25,000 นะครับถ้าราคาแยกนะ ฮะไม่เชื่อมาดูด้วยตาตัวเองได้เลยพี่น้องครับ นะฮะ ถึงจะเป็นวัวเทาแต่ก็โครงสร้างรูปร่างดีจริงๆพี่น้องครับ นะฮะแล้วก็อีกแม่นี้ก็เหมือนกันนะครับ23 24ได้สบายนะฮะติดโบ๊ทด้วยตัวนี้นะฮะโบ๊ท เข้มๆโบ๊ทลึกๆเลยนะครับผม นะฮะ เอาละครับพี่น้องครับ ราคาเหมารวมวันนี้ นะฮะ เท่ากับว่า6ตัว พี่น้องครับ เปิดไว้ที่ 105,000 บาท ราคานี้ไม่รวมค่าจัดส่ง เป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์ม พี่น้องครับ6ตัว 150,000 บาท นะฮะ105,000 บาทขออภัยพี่น้องใครจะให้ 150,000 ก็ยิ่งดีเลยนะครับ 105,000 บาท หาร6พี่น้องตกแล้ว ตัวละ ไม่ถึง 20,000 พี่น้องครับหาไหนไม่ได้อีกแล้วรีบรีบโทรเข้ามาได้ยินข่าวว่านายฮ้อยกำลังจะเข้ามาดูวันนี้พูดจาภาษาวัวเลยรีบ มาดูมาทำคอนเทนต์ให้พี่น้องได้ดูเสียก่อนนะฮะก่อนที่นายฮ้อยจะมายกไป นะครับผม6ตัวแม่ลูก1คู่ลูกมาทาดอมีใบมีหลอด อีก4ตัวเป็นตัวเมียทั้งหมดตัวผู้ไม่มีพี่น้องยังไงก็กำไร นะฮะยังไงก็กำไรพี่น้องครับ หาไหนไม่ได้อีกแล้วราคานี้นะฮะ รีบนะครับผมปิดได้ปิดได้เลยผมยืนยันว่าคุ้มแน่นอนนะฮะแม่ลูกมาทาดอแม่กับลูกก็ 50,000 60,000 ขายได้นะฮะลูกอายุ 6-7 เดือนเนี่ยได้แน่นอนพี่น้อง เอาไปทำแม่บล็อกแม่พันธุ์ต่อ ได้เลยเพราะว่าเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับตัวเล็กก็ว่าถือว่าแถมไปแล้วกันนะครับผมถ้าสมมุติว่า หักตัวเล็กออกไปเหลือ5ตัว พี่น้อง5ตัวถัวแล้วก็ยัง 20,000 นิดนิด 21,000รวมเป็น 105,000 พี่น้อง หาไม่ได้จริงๆราคานี้ผมบอกไว้เลยนะครับผมเป็นราคาขายแล้วนะครับผมพี่น้องครับนะฮะเป็นราคาขายแล้ว นะฮะท่านเจ้าของวัวบอกว่าอย่าต่อเลยแค่นี้ก็ ขาดทุนแล้วนะครับ นะฮะ 105,000 บาทเท่านั้นรีบๆโทรเข้ามานะครับผมวัวอยู่ที่ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผมหรือจะเข้ามาดูตัวจริง ก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมพูดจาภาษาวัวยินดีพามาดูเพราะว่าอยู่ห่างจากบ้านของแอดประมาณกิโลเมตรเดียวพี่น้องครับมาดูได้เลยครับผมเอาละครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวนะฮะหาวัวดีๆแบบนี้แหละพี่น้องวัวราคาถูกๆแบบนี้นะฮะมานำเสนอให้พี่น้องได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะฮะเปรียบเทียบราคากันไปวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ